สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Chatgen Channel by คุณแหม่มนะคะ พบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมค่ะ คุณแหม่มจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การเลี้ยงวัวของตัวเองนี่แหละค่ะ ที่อยู่ในฟาร์มของเรานะคะ ก็เราได้ประสบปัญหานะคะวัวของเราขนหลุดร่วงนะคะ โดยที่ไม่ทราบสาเหตุนะคะ เราก็สังเกตดูว่าเอ๊ะทำไมวัวของเราเนี่ยมีตรงตะหนอกของเขานะคะ มี อาการขนร่วงแล้วก็เป็นคล้ายๆเป็นขี้กลากอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลย ทำยังไงดีเนาะก็เลยมาสังเกตว่ามันเกิดจากอะไรทำไมน้องเขาถึงได้ไปเกาตามเสาไปเอาผิวของเขานะคะไป ข้างๆเสาบ้างขูดอะไรเสาบ้างเพื่อจะเหมือนกับถ้าเป็นคนก็คืออาการของการเกานะคะคือเขาคันนะคะก็เลย มาสังเกตดูนะคะมานั่งดูที่ข้อของเขาว่าเอ๊ะเขาเป็นอะไรนะคะจากการสังเกตนะคะก็สรุปได้ว่าน้องเขาแพ้แมลงค่ะ น้องเขาแพ้แมลง ซึ่งเราตอนแรกเองนี่ก็คือไม่รู้นะคะว่าเขาเป็นอะไรนะคะซึ่งอยู่ๆเขาก็เป็นขึ้นมาก็เลยนะคะ คิดว่าคงเป็นพยาธิก็เลยไป เอายาถ่ายพยาธิผิวหนังนะคะซึ่งค่ะเป็นตัวยาตัวนี้เลยค่ะ Ivomec F นะคะตัวนี้นะคะก็จะมีข้อบ่งใช้อยู่ข้างๆขวดนะคะ ก็ตามปริมาณตามน้ำหนักของวัวนะคะว่าวัวเขามีน้ำหนักเท่าไหร่จะต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่นะคะอันนี้ได้คำปรึกษาตัวนี้มาจากพี่ ยูนะคะแห่ง RCR นะคะก็ให้คำแนะนำว่าน่าจะเป็นพยาธิผิวหนังหรือเปล่าคุณแหม่มก็เลยซื้อนะคะตัว Ivomec F นะคะ มาใช้ ดูนะคะก็เลยหลังจากนั้นก็เลยลองนะคะก็จะมีผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะคะซึ่ง เราก็มันก็ไม่หายท่านผู้ชมค่ะมันก็ไม่หายแต่ว่าก็เลยว่าเราควรจะ ทำไมดูเหมือนกับว่าเหมือนผิวคนเนาะเวลาที่เขาเราผิวแห้งเราก็จะรู้สึก คันใช่ไหมคะก็เลยเอาความคิดว่าน่าจะเหมือนคนนี่แหละนะคะก็เลยเอา ไปซื้อนะคะไปซื้อ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะท่านผู้ชมเป็นซื้อมานะคะนี่สั่งมาจาก Lazada นะคะ ประมาณขวดละ200 หรือ200กว่าบาทนะคะจำไม่ได้นะคะตัวนี้ก็เราก็เลยนะคะเอามาทาควบคู่กับการฉีดเอาแม็กเอฟนะคะก็เลย ทาลักษณะการทานะคะลักษณะการชโลม ใช้คำว่าชโลมดีกว่าถ้าใช้คำว่าทามันจะเป็นบางๆเนาะแต่เราใช้คำว่าชโลมนะคะหยดน้ำนี่เราใช้แค่ขวดเดียวนี่นะคะนี่ก็หายแล้วตอนนี้คือหายเป็นปกติแล้วนะคะเราใช้น้ำมันสกัดเย็นนะคะหยดลงไปเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะท่านผู้ชมใครที่เกิดปัญหานี้ก็สามารถที่จะเอาไปปรับใช้ในฟาร์มของท่านได้นะคะ ก็ใช้น้ำมันนี่นะคะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ กดไปเลยใช้เป็นหัวปั๊มหรือจะใช้เป็นแบบ ไม่เป็นหัวปั๊มก็ได้แต่เราก็หยดแล้วก็ลูบนะคะลูบไปนะเพื่อลดการเขาเรียกอะไรตึงของผิวของเขาที่เวลาที่เขาอ่ะ เขาก็เหมือนเขาไปพยายามจะเอาตัวลำตัวของเขาเนี่ยค่ะไปสีกับเสาเนาะทำให้เขาเกิดแผลหรือเกิดความเขาเรียกอะไรระคายเคืองผิวก็เลยใช้น้ำมันสกัดเย็นน้ำมะพร้าวสกัดเย็นค่ะตัวนี้นะคะ สั่งมาจาก Lazada นะคะตัวนี้ซื้อได้เลยนะคะ นี่นะคะแล้วก็ชโลมให้เขานะคะทาไปให้เขานะคะตรงตะหนอกเลยนะคะที่จะเห็นเด่นชัดเลยว่าตรงตะหนอกของเราเนี่ยจะมีแมลงมาตอมซึ่งทำให้เขาเนี่ยแพ้นะคะ มันบางตัวก็ไม่แพ้นะคะแต่บางตัวก็แพ้แต่สำหรับตัวนี้เขาจะมีอาการแพ้นะคะ ก็จะชโลมไปอย่างนี้แหละค่ะ ชโลมตรงจุดที่เขาเป็นเลยนะคะ ชโลมไปเลยค่ะตอนนี้ก็จะเป็นแต่ตะหนอกนะคะข้างหลังนะคะแต่ก่อนนะคะข้างหลังตรงนี้คือจะไม่มีเลยนะคะ อันนี้คือเราทำดูก่อนนะคะเราถึงกล้าที่จะมาแชร์ประสบการณ์ของเราให้กับท่านผู้ชมที่ประสบปัญหาตัวนี้อยู่เนาะนะคะเราแต่ก่อนได้ตรงนี้นะคะผนังตรงนี้ข้างหลังคือสันหลังแนวสันหลังทั้งหมดเลยเนาะก็จะขนจะร่วงหมดเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะขนจะร่วงเลยไม่มีขนเลยพอเราชโลมอย่างเงี้ยนะคะใช้ไปควบคู่กับการใช้ ไอโอแม็กเอฟ ไป
สอง
หนึ่งฮะ
ฉีดไปสองครั้ง
ฉีดไป2 ครั้งนะคะก็เขาก็ดีขึ้นนี่นะคะดีขึ้นเลยอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะมาจากพยาธิผิวหนังด้วยเนาะเพราะว่าเขาจะขับนะคะไอ้ตัวเนี่ยค่ะตัวสะเก็ดที่มันเป็นพอเราฉีดไอโอแม็กเอฟปั๊บนะคะตัวนี้ก็จะออกมานะคะออกมาก็จะออกมาเราก็จะเห็นได้เลยว่า ในส่วนตรงนี้ก็หนึ่งคือการแพ้แมลงด้วยแล้วก็สองก็คือการ เป็นพยาธิด้วยนะคะแล้วก็ใช้ตัวนี้แหละค่ะใช้น้ำมันชโลมจนทุกวันนี้นะคะเขาก็ดีขึ้นแล้วก็ขนหายเป็นปกติแล้วค่ะ นี่นะคะก็มีขนเกิดขึ้นมาเพิ่งเริ่มมานะคะสังเกตดูนะคะตรงนี้ยังมีร่องรอยเพิ่งเขาเรียกว่าอะไรเพิ่งหายนะคะเขาก็เนี่ยค่ะขนเพิ่งเริ่มออกมาแล้วนะคะนั่งที่เรานี่ค่ะอาบน้ำให้เขา วันเว้นวันเลยก็ว่าได้นะคะแต่เราก็หนึ่งในความสะอาดนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เขามีสุขภาพที่ดีท่านผู้ชมนี่นะคะ เห็นไหมคะ ก็ร่องข้างหลังแต่ก่อนนี้ก็คือ เป็นหมดเลยเนาะเป็นหมดเลยนะคะเป็นมีลักษณะคล้ายๆคล้ายๆกลากเกลื่อนของคนนี่แหละค่ะนี่นะคะจุดไหนที่เป็นเนื้อนะที่แมลงชอบตอมนะคะจะเป็นตรงจุดนั้นเลยนะคะตัวแนวสันหลังเลือดจากตะหนอกนี่แหละนะคะ นี่นะคะเป็นจนถึงข้างหลังเลยนะคะน้องเขาแบบ คือคันมากวันๆนี้ก็คือแบบต้องเอาตัวเองนะคะไปถูกับเขาเรียกว่าอะไรเสานะคะ ข้างๆลำข้อเขาเนี่ยเพื่อจะเหมือนกับคันเนาะเหมือนเขาคันอย่างเงี้ยนะคะพอเราชโลมนี้ให้เขาก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็ชโลมให้เขานะคะเขาก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะใช้เวลายังไม่ถึงขวดเลยเนาะนี่นะคะซื้อมา1ขวดท่านผู้ชมซื้อมา1ขวดนะคะก็ ตอนแรกเราคิดว่าจะใช้มันมะกอกแต่ว่ามันมะกอกมันน่าจะกลิ่นมันจะฉุนก็เลยน้ำมันมะพร้าวน่าจะดีกว่าก็เลย ลองเอาน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะท่านผู้ชมที่ประสบปัญหานี้อยู่เนาะก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะคะลองทำดูนะคะสมุนไพรนี้ไม่มีอันตรายกับผิวนะคะน้ำมันสกัดเย็นเนาะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนี่ก็มีประโยชน์นะคะอย่างคนก็ใช้ได้สัตว์ก็ใช้ได้นะคะ เห็นไหมคะขนเขาจะเงา แล้วเขาก็จะกลับมา แล้วแมลงก็จะไม่ค่อยไม่มาตอมนะคะหนึ่งในนี้ก็คือประสบการณ์ของคุณแหม่มก็คือใช้ควบคู่กับ Ivomec F นะคะ Ivomec F ควบคู่ไปด้วยนะคะ อันนี้คือฉีดไป2ครั้ง น้องเขากลับมามีผิวที่เขาเรียกว่าอะไร นะคะ ก็มีขนกลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ กลับมาเหมือนเดิมนะคะนี่ค่ะตรงหน้าผากนี่ก็ตะกอนเนี่ยตรงนี้ก็คือเต็มเลย นี่ก็หายแล้วค่ะท่านผู้ชมนะให้ดูนะคะ ก็จะเหลือตรงนี้นิดนึงเพิ่งจะเริ่มมาเนาะ นะคะเพิ่งจะเริ่มขนก็จะเริ่มปลงเขาเรียกอะไรนะ คือขนก็จะเริ่มงอก เริ่ม งอกขึ้นมาแล้วก็จะมีขนที่เงางามนะคะมีขนที่เงางามเพราะว่า พอน้องเราอาบน้ำพออาบน้ำเสร็จนะคะชโลมตัวนี้ให้เขาเลยนะคะ เขาก็จะเริ่มมีขนที่หนาขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ ลองเอาไปปรับใช้นะคะท่านผู้ชมค่ะปรับใช้ใน วัวของท่านนะคะที่บางคนถามว่าวัวมันเป็นขี้กลากวัวมันเป็น เป็นแบบนี้แบบนี้นะคะบางทีเนี่ยเขาอาจจะหนึ่งนะคะอาจจะมาจากส่วนของ พยาธินะคะพยาธิผิวหนังสองก็คือ เขาแพ้แมลงนะคะเขาแพ้แมลงนะคะตอนแรกก็รู้สึกกังวลมากเหมือนกันว่าเอ๊ะเขาจะแก้ปัญหาให้เขาได้ยังไงนะคะพอเรามาลองใช้สมุนไพรควบคู่กับยามันก็ได้ผลค่ะท่านผู้ชม อันนี้เราทดลองใช้เองในฟาร์มของเราเนาะก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับท่านผู้ชมที่ประสบปัญหานี้ด้วยนะคะเอาไปใช้ดูนะคะอันนี้ก็ไม่ใช่แต่ว่าคือวัวตัวอื่นนะคะวัวตัวอื่นที่เขาเป็นอย่างเงี้ยนะคะอย่างไม่เขาไม่เป็นอย่างตัวนี้นะคะเราก็สามารถชโลมไว้บนข้างหลังเขาได้เนาะตรงส่วนมากนะคะแมลงก็จะมักมาเกาะตรงที่ตะโหนกนะคะตะโหนกของเขาซึ่งมันเป็นจุดที่เนื้อที่เขาอะเวลาเขาสะบัดนะมันสะบัดค่อนข้างยากสะบัดไล่แรงอะค่ะค่อนข้างยาก หางก็ไม่ถึงอย่างเงี้ยหูก็สะบัดไม่ถึงอย่างเงี้ยนะคะก็จะแต่อีกอย่างมันจะเป็นจุดที่เหมือนแมลงเขาชอบนะคะก็จะมาเนี่ยยังไม่ได้ถึงไหนเลยก็จะมีมาอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะเป็นปัญหาแต่ว่าบางตัวนะคะอย่างอยู่ที่คอกนี้ก็จะแพ้อยู่ตัวเดียวนะคะอย่างตัวอื่นก็ไม่แพ้นะคะท่านผู้ชมตัวนี้ก็ไม่แพ้แต่ว่าถ้าตัวไหนที่แพ้ก็จะมีอาการแบบ ที่เล่าให้ฟังนะคะก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกลากเกลื่อนนะคะคล้ายๆเลยค่ะเป็นปัญหาที่บางทีแบบต้องใช้อะไรทาต้องใช้อะไรทำเป็นอะไรไหมเราก็จะค่อนข้างจะคิดมากเพราะว่า ผิวหนังเขาค่อนข้างจะเหมือนกับ ไม่สวยงามนะคะแล้วก็ขนก็จะหายไปคือขนนี่จะหลุดร่วงไปเลยนะคะ ขนตรงนี้ก็จะหลุดร่วงไปเลยเป็น ด่างเป็นเนินตั้งแต่แนวตะหนุกนะคะจนถึงสันหลังเลยค่ะจนถึงท้ายเลยนะคะตอนนี้มีแล้วค่ะมีแล้วนะคะ ลองนะคะท่านผู้ชมค่ะลองเนาะลองดูว่า เอาวิธีนี้ไปใช้ลองนำไปปรับใช้ในฟาร์มของท่านถ้าเกิดปัญหานะคะอย่าลืมนะคะไม่ได้ใช้แค่น้ำมันมะพร้าวอย่างเดียวนะคะ Ivomec F นะคะหนึ่งในส่วนผสมที่คุณแบบลองใช้แล้วก็แชร์ประสบการณ์ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันในวันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เนาะคุณแบบก็ได้นำสาระความรู้ดีๆนะคะมาฝากกับทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็ฝากติดตามช่อง Chatgen channel by คุณแหม่มอีกต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ